สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะนักเรียนเราเจอกันอีกครั้งในวิชาการงานอาชีพนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปัญจนวิทย์ กับคุณครูทิสิทธิศาสตร์นะคะ นักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของงานเกษตรนะคะ นักเรียน ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราเรียนในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเกษตรนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในชั่วโมงนี้เราเรียนในเรื่องของวิธีการดูแลรักษาพืชนะคะ นักเรียน วันนี้เราเรียนวิธีการดูแลรักษาพืชนะคะ เราไปดูว่ามีวิธีอะไรบ้างนะคะ นักเรียน วิธีการดูแลรักษาพืชหรือต้นไม้นะคะ การดูแลรักษาพืชให้เจริญเติบโตได้ดี ต้องอาศัยวิธีการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสมและสม่ำเสมอ จึงจะได้ผลผลิตตามต้องการ เราไปดูวิธีการดูแล การรดน้ำ เรียนรู้จักนะคะ น้ำมีประโยชน์ในการสร้างอาหาร ช่วยลำเลียงอาหารและทำให้ต้นพืชหรือต้นไม้ชุ่มชื้น การรดน้ำต้นไม้ไม่ควรทำทุกวัน โดยรดน้ำในปริมาณที่พอเหมาะกับชนิดของพืช พืชบางชนิดก็ไม่ต้องการน้ำมากนะคะนักเรียน การถอนและการเก็บวัชพืช การถอนและการเก็บวัชพืชก็เป็นการดูแลนะคะนักเรียน เป็นการดูแลพืชนะคะ การถอน วัชพืชก็คือ วัชพืชหญ้าเป็นวัชพืชนะคะนักเรียน วัชพืชได้แก่หญ้าชนิดต่างๆ จะแย่งน้ำและอาหารจากต้นพืชทำให้ต้นพืช ไม่เจริญเติบโตนะคะนักเรียน จึงควรถอนและเก็บหญ้าเป็นประจำนะคะ นอกจากการถอนและการเก็บวัชพืชแล้ว มีอะไรอีกไหมคะที่จะเป็นการดูแล การพรวนดินนะคะนักเรียน การพรวนดิน การพรวนดินทำให้ดินโปร่งร่วนซุย ช่วยทำให้รากพืชมีอากาศหายใจ น้ำและปุ๋ยจึงถูกลำเลียงไปถึงพืชหรือต้นไม้ได้สะดวก และช่วยกำจัดวัชพืชนะคะ การพรวนดินเป็นการดูแลรักษาและการดูแลพืช ต่อไปขั้นตอน อีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะนักเรียน เป็นการให้อาหารแก่ต้นพืชนะคะนักเรียน ปุ๋ยมีหลายชนิดนะคะ มีปุ๋ยหมัก มีปุ๋ยอินทรีย์นะคะนักเรียน การใส่ปุ๋ยนะคะเป็นการให้อาหารแก่ต้นพืชนะคะนักเรียนทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดีนะคะค่ะ การดูแลพืชนะคะ หรือต้นไม้มีอยู่ 1. การรดน้ำ การถอนและการเก็บวัชพืช การพรวนดินและการใส่ปุ๋ยนะคะนักเรียนค่ะสำหรับในวันนี้นะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะนักเรียน คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ